นะครับเป็นสายเหนียวเลยก็ว่าได้นะครับเหรียญรุ่นนี้เขาเรียก เหรียญมะละกอนะครับรอยการแกะพิมพ์มีมิตินะครับแก้มโหนกอะไรพวกนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับจะยุบลงไป นี่นะครับมุมนี้ จะว่าเป็นจุดจ่ายตังเลยก็ว่าได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่ง EP นะครับกับช่วงแนะนำวิธีดูพร้อมแบ่งปันพระแท้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ได้เหรียญดีนะครับเหรียญสายเหนียวอีกหนึ่งรุ่นนะครับจะมาแนะนำแบ่งปันพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับจะเป็นเหรียญรุ่นไหนเกจิท่านใดนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับนี่นะครับ เขาเรียกสายเหนียวนะครับเหรียญนี้นะครับสายเหนียวนะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่ตื้อนะครับหลวงปู่ตื้ออัจจรธัมโมนะครับ นี่นะครับเป็นสายเหนียวเลยก็ว่าได้นะครับเหรียญรุ่นนี้เขาเรียก เหรียญมะละกอนะครับนี่นะครับเหรียญมะละกอ ที่เรียกเหรียญมะละกอก็น่าจะเป็นแบบพิมพ์ทรงเหมือนรูปมะละกอนะครับนี่นะครับ แต่จริงๆนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ รุ่นไตรมาสนะครับนี่นะครับไตรมาส2517นะครับนี่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่จะเรียกเหรียญมะละกอนะครับเรียกง่ายๆเลยครับเหรียญมะละกอนะครับเหรียญนี้ก็ได้รับความนิยมเล่นหากันมากเป็นพอสมควรเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับสวยๆก็หลักหมื่นเลยนะครับนี่นะครับสวยๆหลักหมื่นต้นๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญมะละกอนะครับหรือเหรียญไตรมาสนะครับ หลวงปู่ตื้ออัจจรธัมโมนะครับที่เรียกเหรียญมะละกอนะครับก็โดยพิมพ์ทรงนี่แหละครับอย่างที่ว่ามานะครับพิมพ์ทรงเหมือนมะละกอนะครับพิมพ์ด้านหน้านี่นะครับก็เป็นพิมพ์ หลวงปู่ตื้อนะครับนี่นะครับแบบครึ่งองค์นะครับหันข้างมาทางด้าน ซ้ายมือของเรานะครับซ้ายมือของเรานี่ครับมีแขวนประคำด้วยนะครับ ระบุพระอาจารย์ตื้ออัจจรธัมโมนะครับข้างล่างก็ เป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นคล้ายๆลายกนกลายไทยนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีอักขระคาถานะครับนี่นะครับ เหรียญนี้จะมีโค้ดนะครับนี่นะครับเป็นโค้ดลักษณะโค้ดตรงนี้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอัฐบริขารนะครับบาทกาอะไรพวกนี้นะครับข้างล่างจะระบุนะครับไตรมาส2517นะครับ วัด ศรีวิชัยสร้างนะครับวัด ศรีวิชัยสร้างนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เนื่องด้วยนะครับนี่นะครับท่านพระครูนะครับท่านพระครูอดุลธรรม ไม่แน่ใจว่าอดุลธรรมยานนะครับน่าจะเป็น ลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ของหลวงปู่ตื้อนะครับได้ขออนุญาต จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่น เขาเรียกชุดไตรมาสนะครับไตรมาส ซึ่งชุดนี้ก็จะมีแบบ พระรูปหล่อเหมือนนะครับรูปเหมือนนะครับฐานเจาะอุดกริ่งและไม่อุดกริ่งนะครับแล้วก็มี พระผงนะครับพระผงพิมพ์สี่เหลี่ยมหันข้าง พิมพ์ทรงกลมจันลอยก็มีนะครับในชุดนี้นะครับแล้วก็ มีเหรียญนี้นะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเขาเรียกเหรียญมะละกอนี่แหละครับเหรียญไตรมาสเหรียญมะละกอเหรียญมะละกอนี่ก็ มีการจัดสร้างนะครับจัดสร้างมีเนื้อเงินนะครับมีเนื้อเงินประมาณ90เหรียญนะครับ90เหรียญ แล้วก็เนื้อนวะโลหะประมาณ200เหรียญนะครับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ องค์นี้น่าจะเป็นกะไหลทองเก่านะครับกะไหลทองหลุดหมดแล้วนะครับสภาพก็พอได้นะครับ เนื้อทองแดงกะไหลทองกะไหลเงินนี้นะครับรวมกันแล้วก็ จัดสร้างประมาณ 15,000 เหรียญนะครับก็เยอะพอสมควรแต่ ได้รับความนิยมมากๆนะครับขนาดสวยๆนะครับเนื้อทองแดงกะไหลเงินกะไหลทองนี่ก็สวยๆเลยนะครับก็เล่นกันหลักหมื่นแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับหายากสุดๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จัดสร้างนะครับจะสร้างเสร็จในวันที่ 1 มิถุนายน 2517 นะครับหลวงปู่ตื้อได้อธิษฐานจิต ปลุกเสกเดี่ยวให้เลยนะครับรุ่นไตรมาสนี้นะครับ แล้วก็หลังๆมาก็ได้เอาเข้าพิธีปลุกเสกนะครับ เขาเรียกพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันทำบุญครบ100 ปีไอ้100 วันนะครับ100 วัน100 วันของพระอาจารย์ตื้อนะครับที่วัดอรัญญาวิเวกนะครับบ้านข่าศรีสงครามนครพนมนะครับเพราะว่าสร้างรุ่นนี้เสร็จนะครับประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆหลวงปู่ตื้อก็มรณภาพนะครับการจัดสร้างนะครับที่พระครูอดุลธรรมยานเนี่ยนะครับลูกศิษย์ของท่านจัดสร้าง รุ่นไตรมาสนี้ขึ้นมาก็เพื่อ มีวัตถุประสงค์นะครับในการจัดสร้างก็ เพื่อนะครับเพื่อนำปัจจัยนะครับนำรายได้นะครับไปสมทบทุนสร้างอุโบสถ วัดศรีวิชัยนะครับวัดศรีวิชัยที่ระบุไว้ข้างหลังนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเขาบอกกำลังสร้างอยู่นะครับก็เลยก็ขอปัจจัยนะครับขออนุญาตหลวงปู่ตื้อนะครับสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเพื่อหาปัจจัยสร้างโบสถ์อุโบสถนะครับนี่นะครับ ของวัดศรีวิชัยนะครับก็เลยระบุไว้อย่างนี้นะครับวัดศรีวิชัยวัดศรีวิชัยสร้างนะครับนี่นะครับ สำหรับการพิจารณานะครับการเช่าหาเหรียญรุ่นนี้ก็ ของเก๊ค่อนข้างเยอะนะครับระวังด้วยนะครับในการเช่าหาของเก๊เยอะมากๆเหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้พิมพ์ทรงนะครับต้องมาเลยนะครับหน้าตานะครับพระอาจารย์ ตื้อนะครับนี่นะครับ จะเป็นมิตินะครับหน้าตาจะพิมพ์ทรงนี้เลยนะครับถ้าส่องดูพื้นผิวตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบ ไม่เรียบตึงนะครับแต่ว่าจะเป็นเส้นๆเหมือนรอยแกะพิมพ์นะครับ นี่นะครับความคมชัดนะครับ ความคมชัดหน้าตาพิมพ์ก็ต้องแบบนี้เลยนะครับตัวหนังสืออักขระพวกนี้ต้องคมชัดนะครับ ลายกระหนกนะครับโดยเฉพาะ ที่จะเป็นเม็ดกลมๆตรงนี้นะครับเด้งๆขึ้นมานะครับชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าหลวงปู่ตื้อนะครับรุ่นนี้จะแบบนี้เลยนะครับ ก็ส่องดูดีๆนะครับ จะเหมือนมีเม็ดในตานะครับนี่ครับหน้าตาก็จะแบบนี้เลยนะครับ พื้นผิวนะครับพื้นผิวของพิมพ์หน้านะครับนี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะไม่มันวาวนะครับ มีร่องรอยการแกะพิมพ์มีมิตินะครับแก้มโหนกอะไรพวกนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเอียงส่องดู แบบนี้เลยนะครับ ส่วนพื้นผิวก็จะนี่นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือนะครับตัวอักขระ หัวตัวหนังสือตัวอักขระจะเป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดกลมๆ เป็นจุดๆนะครับเป็นการแกะพิมพ์นะครับของตัวหนังสือ นี่นะครับ นี่นะครับตัวหนังสือ สังกติอะไรพวกนี้นะครับนี่นะครับจะมีเป็นธรรมชาตินะครับดูถ้าส่องดูแล้วจะรู้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นเส้นแกะแบบธรรมชาตินะครับ ไม่เหมือนของลอกเลียนแบบนะครับ เม็ดประคำพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ลายกระหนกนะครับตรงกลมๆนะครับเป็นจุดๆนี่จะเด้งๆนูนๆเลยนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดนะครับ นี่นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับบางท่านก็ดูแต่ก็มีนะครับจริงๆก็จะมีเส้นแบบ ตรงนี้นะครับจะมีเส้นแบบ เหมือนรอยแกะพิมพ์นะครับตรงนี้นะครับใต้หัวเหรียญนะครับ นี่นะครับแล้วส่องลงไปจะเห็นนะครับเหมือนรอยแกะพิมพ์ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พิมพ์ด้านหน้านะครับ สำหรับพิมพ์ทางด้านหลังนะครับ เหรียญนี้ ทางด้านหลังเหมือนจะโดนนะครับองค์นี้นะครับเหมือนจะเป็นคล้ายๆเป็นกาวนะครับเป็นกาวที่มันแข็งๆนะครับ จะว่าซิลิโคนก็ไม่ใช่นะครับแต่เหมือนกาวแบบกาวที่เขาเลี่ยมพระนะครับมันติดอยู่ ข้างหลังนี้จะเพียบเลยนะครับองค์นี้ แต่ความคมชัดยังอยู่นะครับยังสวยนะครับไม่สึกนะครับแต่เพียงแค่เป็นแต่สะกิดออกได้นะครับแต่กลัวจะเสียเนื้อพระนะครับเลย ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับนี่นะครับด้านหลัง ดูโค้ดนะครับมีโค้ดนะครับรุ่นนี้นี่ โค้ดต้องแบบนี้นะครับเป็นตัวต่อลงไปชัดเจน แบบนี้นะครับ บาทนะครับ นี่นะครับบาทสายถักบาทนะครับ ต้องคมชัดหนาๆเลยนะครับ นี่นะครับ สายถักบาทที่เป็นตารางตารางเลยนะครับ คมชัดนะครับ กาน้ำนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ติดตรงกาวตรงนี้นะครับองค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับ นี่นะครับความคมชัด ตัวอักขระนะครับ ไตรมาส17นะครับ ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับ โค้ดนะครับ นี่ สำหรับเหรียญมะละกอนะครับแต่จุดตายอีกจุดหนึ่งนะครับเราจะดูที่เบอร์ตัดนะครับดูที่เบอร์ตัด ส่วนมากเลยนะครับจะดูที่เบอร์ตัดจุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งนะครับพลิกทางด้าน ขวามือของเราขึ้นมานะครับนี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ อันนี้ไม่ต้องลงกล้องนะครับน่าจะเห็นนะครับลายตัด จะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไล่ลงมานี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดต้องแบบนี้แล้วก็มาถึงมุมนะครับมุมนี้นะครับมุมนี้ ตรงนี้นะครับจะเป็นรอยเว้าลงไปนะครับเห็นชัดๆเลยนะครับรอยเว้าลงไป นี่นะครับขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงมุมนี้ต้องมีรอยยุบลงไปนะครับนี่นะครับ จะยุบลงไป นี่นะครับมุมนี้ จะว่าเป็นจุดจ่ายตังเลยก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นรอยตัดขาดรอยยุบหายไปนะครับเป็นร่องลึกลงไป นี่นะครับ นี่นะครับมุมนี้สำคัญนะครับ ไล่ลงมาก็ต้องเป็นแท่งนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับลักษณะเบอร์ตัดนะครับ สำหรับเหรียญมะละกอนะครับหลวงปู่ตื้อนะครับอัจจระธัมโม และสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้า ไม่ติดตรงข้างหลังนี้นะครับถ้าไม่ติดตรงข้างหลังที่ว่ามันโดน กาวซิลิโคนนี่นะครับก็ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับนี่นะครับ แต่มันจะติดตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่สมบูรณ์แต่ว่าก็ ตัวหนังสือตัวอะไร บาทอะไรนี่คมชัดอยู่นะครับแต่ว่าติดตรงกาวไกลกาวตรงนี้นะครับ แข็งๆติดด้านหลังนี่นะครับพิมพ์ด้านหน้านี่ก็ชัดเจนนะครับนี่นะครับ เสียอย่างเดียวนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าสวยอยู่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับองค์นี้นะครับ ท่านที่ดูอยู่นะครับถ้าชอบนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับราคาเบาๆเลยนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันแบบเบาๆเลยนะครับสายเหนียวแห่งนครพนมนะครับหลวงปู่ตื้ออัจฉรธรรมโมนะครับรุ่นไตรมาสหรือเหรียญมะละกอนะครับเหรียญมะละกอที่โด่งดังนะครับ ก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับถ้าใครดูอยู่ชอบนะครับ ก็สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ